สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมมาเล่นเกมเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติอีกแล้วนะครับผมนะโอเคไม่ได้เล่นนานนะครับผมนะก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับผมนะโอเคตากล้องมันขี้เกียจกันนะผม ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปอันนี้นะครับ ก็อาจจะนานๆทีทำครั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำคลิปอันนี้นะครับ ทำคลิปเอาชีวิตรอด โดยที่ในวันนี้เนี่ยอะไรที่มีอยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับ อะไรที่มีอยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งมันจะโผล่มานะครับ intro ของการ์ตูนเรื่องนั้นจะโผล่มา ซึ่งการ์ตูนเรื่องนั้นก็คือ Poppy the Performer นั่นเองนะครับผม โอเคตรงนี้ เป็นลานก่อสร้างนะครับดูแล้วน่าจะไม่มีอะไรนะ ก็น่าจะไม่มีอะไรจริงๆแหละครับผมแล้ว ก็ไม่มีนะครับไม่มีอันนี้ไม่มีปลอดภัยได้ สบายหายห่วง นะ โอเคนะครับ พายุฝุ่น โอ้ shit โอเคเมื่อกี้มีไปแล้วอย่างหนึ่งนะครับผม โดยที่วิธีเอาชีวิตรอด อันนี้ไปนะครับก็คือการ อยู่ในที่ที่ลมมันไม่พัดอะไรมาใส่เราก็พอนะครับ โอเค ดูแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่จะทำให้ intro พุ่งมาใส่หน้าพวกเราได้นะครับ เราก็สามารถอยู่ต่อไป นี่มัน หนุ่มหน้าเกย์ผมสีทองเฮ้ยเชี่ยผมสีทอง
ピカソ下り飛びデボン頭の中プワプカリ。
โอเคนะโปปี้ผมมันเป็นสีเหลืองนะผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งนะกับชายคนนี้อีก You the brush bro bitch bitch อะไรวะ อะไรวะ แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรวะ ไปดีกว่า โอ้โห มันถล่มล้มระเนระนาดเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ เจฟฟรีย์เบโซสโอเคผมรอดนะครับ มีผมรอดทุกคนอาจจะรอดอันนี้คนวิ่งค้างกลายเป็นเหมือนก้อนขี้เลยนะผม ก็นะ ว้าวนี่มันหมาปัก หมาปักยืนสองขา เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะหลวด โอเคนะครับผมเราจะขึ้นไปบนจรวดกันนะ เพราะว่าเราจะเป็นคนแรกที่ ไม่ใช่คนแรกที่ไปดวงจันทร์ แต่เป็นคนแรกที่ตายในด่านนี้ ไปเลยไปเลยโอ้ผมเป็นคนปล่อยจรวด มันขึ้นไปแล้วเหรอ เย้ มันขึ้นไปแล้ว โอ้ มันตก โอ้ย ผมตายนะ โอเคนะ เราต้องเข้าใจด้วยว่าไอ้ Poppy the Performer ไอ้การ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ใช่การ์ตูนเด็กและมีความตายนะผมนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีนะก็ตามนั้นแหละครับ โอเค ข้ามไปตอนที่ด่านนี้จบแล้วอุ้ยเดี๋ยวทอร์นาโด สีผิวมันโทนเดียวกันเลยนี่หว่า
加速だに飛び出ボン。
โอเค intro มันน่าจะขึ้นเต็มคลิปเลยแหละครับ ก็น่าจะหลอนกันหมด โอเคมาดูกันลุ้นว่ามันจะไม่ใช่อะไรที่มีอยู่ใน Poppy The Performer โรงเรียนโอเคก็ไม่มีนะผม เออ ไม่มี ไม่มี ใคร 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 ใครวะน่ะ ใคร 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 อันนี้อะไร หิมะถล่มโอเค ในการ์ตูนเรื่องนั้นไม่มีนะ ไม่มีโรงเรียนด้วยมั้ง ก็น่าจะไม่มีโรงเรียน น่าจะมีแค่นั้น โอเคนะครับผมโอ้โหเกือบไปแล้ว ระหว่าง Minecraft กับ Roblox คุณเลือกอะไร ผมเลือก Minecraft กับ Roblox ครับ อ้าวเราจะถามทำไม โอเคนะครับ ตรงนั้นคือโรงเรียน ตรงนี้คือภูเขา โอเคนะ หิมะถล่มจริงด้วย เออ มันมีสองอย่างอะมันมีสองอย่างในอย่างเดียว เออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมตายมันก็นับด้วยนะ เพราะว่ามันมีความตายนะครับโอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะ ใครมันต้องให้มีสองวะ ทีนี้มันก็มีสองภัยพิบัติในตาเดียวมันก็ยากเลยอ๋อเสีย Robux เสียเลยเหรอ เสีย Robux เลยเหรออู้น่ากลัว โอเค เราเจอเดอะเบียวแห่ง Roblox เอาไปไหนละ คงจะโดนดีดไปแล้วนะ โอ้โห พวกนี้มันรอดกันนะผม สงสัยน่าจะไปหลบอยู่ตรงซอกลอกหินตรงนั้นนะ ฟังดีๆนะครับ ร่องหินนะครับ ร่องหิน โอเค มาดูอย่างต่อไปนะครับผม อีกแล้ว โอ๊ย